เอ้าหวังเลยปะโถ
คนไหมบ่ให้เลยเอานอน
โอ้ ทำไมได้เยอะจังเลยคะ
มองไปให้ยายไปค่ะ
ลุงเลื่อนไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะได้หน่อมา
ปุ่มปุ่มมัน
อันนี้คือหน่อไร่นะคะ
ห้วยบุ
นี่ เดี๋ยวเราจะมาเผากัน บอกแล้วนะคะ ไม่มีใครทำให้หนูเสียน้ำตาได้
มีปากนะ
นอกจากเตาไฟนะคะ หอมมาก กลิ่นเหมือนข้าวหลามเลยค่ะ <laughs> เปรียบเทียบเป็นกลิ่นเหมือนข้าวหลาม สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ วันนี้นะคะพีชยังอยู่กันที่ไร่รจนานั่นเองนะคะ แต่วันนี้จะมาทำเมนูหน่อเผานะคะ ตอนนี้ลุงเลื่อนก็กำลังไปหาหน่อมาอยู่ แต่เมนูเนี่ยคือมันจะแปลกตรงที่เราเอาหน่อมาเผาใส่ในกระบอกไม้ไผ่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอเป็นคนดังในช่องตัวเองนะคะ <laughs> ให้คนอื่นดังมาเยอะแล้วนะคะ ไฟวันนี้ดังเองซะบ้างนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานของพีชเช่นเคยนะคะ ก็คือป้าเขื่อนลุงเลื่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีแม่สอนตามมาอีกคนนึงนะคะเอานางเอกช่องมาแล้วค่ะป้าเขื่อนค่ะป้าเขื่อนมาช่วยลูกดังไฟเลยค่ะ คือเรายังใช้อาที่ดังไฟของเราในรอบที่แล้วคือหลามกบเนาะป้าเขื่อนเนาะ นี่ค่ะนางเอกช่องค่ะ สวัสดีค่ะป้าเขื่อน <laughs> วันนี้มาแบบสวยงามนะคะใส่ชุดสวยงามมากมาสวนมานานะคะ แม่ซอนมาหรือยังคะเหมือนได้ยินเสียงรถอ่ะแม่ซอนมาแล้วนะคะ
มาแล้ว
อีกคนนึงเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเผาหน่อตรงนี้กัน
เดี๋ยวถ้าได้หน่อมาก็เผาเลย
ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้หน่อมาก็เผาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ลุงเลื่อนไปหาหน่อมาก่อนลุงเลื่อนไปหาหน่อแถวไหนคะป้าเขื่อน
อยู่ข้างบน
อ๋อต้องไปหาข้างบน
ป่าข้างบน
มันเป็นอร่อยที่สุดในบรรดาหน่อคือหน่ออะไรนะคะ
หน่อได้
หน่อไร่เหรอคะเอาหน่อไร่มา มาหาใช่ไหมคะเออมาเผาใช่ไหมคะ แม่สอนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะช่วยกันร่วมกันทำกิจกรรมที่นี่นะคะ เราจะเผาตรงนี้เลยใช่ไหมคะป้าเขื่อน คือมันทำแบบไหนอะคะป้าเขื่อน
คือจะเอาหน่อมาเผาก่อน เผา เผาพอสุกพอดีแล้วก็แกะ แกะแล้วเราไปแกงอีกทีหนึ่ง มันจะหอม
ไปแกงอีกทีนึง แกงในกระบอกไม้ไผ่เหรอคะ
ถ้าเราจะแกงในกระบอกไม้ไผ่ก็ได้ หรือว่าแกงในหม้อก็ได้
อ๋อ แต่คือ signature มันก็คือต้องเอามาเผา
เผาก่อน
มันก็คือชื่อแกงหน่อเผาใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็มันฟินตรงที่เผานี่ไงข้างริมน้ำนะคะ วันนั้นหนูมาพายเรือ <laughs> เสียวเสียวนะคะ ลมมันแรงมาก แต่วันนี้นี่คือเฮ้ยเหมือนน้ำมันจะลดหรือเปล่าคะป้าเขื่อน
อืม ลดลงแล้ว
ลดลงเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ แถวนี้มีหอยไหมคะป้าเขื่อน
คงจะมี
คงจะมีอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามาดำแถวนี้น่าจะได้อยู่เนาะ หาแถวนี้นะคะ มันเป็นหอยอะไรคะป้าเขื่อน
หอยจุ๊บ
อ๋อลุงเลื่อนมาแล้ว ได้หน่อไหมคะลุงเลื่อน
ได้หมกมาแข็งเนี่ย
แน่ได้ <laughs> ความหวังของเรานะคะ
นักไปละ
มาแล้วค่ะ ไหนคะหน่อของเรา
ดังแล้วกะ
ลุงเลื่อนเป็นเป็นเซียนหาเห็ดไม่พอเป็นเซียนหาหน่อด้วยนะคะ
เราไล่เขานะมองนั้น
แม่ซอนสวัสดีค่ะ
จ้า
เอ๋แม่ซอนอีกคนนึงนะคะนางเอกช่องวันนี้โอ้
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ
ได้บ้างอ่ะน้อง
เอ้าหวังเลยปะโถ
คนไหมบ่ให้เลยเอานอน
โอ้ ทำไมได้เยอะจังเลยคะ
มองไปให้ยายไปค่ะ
ลุงเลื่อนไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะได้หน่อมา
ปุ่มปุ่มมัน
อันนี้คือหน่อไร่นะคะ
ห้วยบุ
นี่ เดี๋ยวเราจะมาเผากัน ดูวิธีการเผาตรงนี้กันเลย อ๋อเผาทั้งเปลือกนี้เลยเหรอคะ
อืมเผาทั้งเปลือก
เปลือกเลย
อืม
เผาทั้งเปลือกเลย
แม่จอมีเมนูอะไรนอกจากหน่อเผาไหมคะ
ถ้าน้ำ ถ้าน้ำมัน
อ๋อ
น้ำมัน
ส้มตำ
คืนมันยัดมันจะหวาน แกงต้มแกงกำเดียว
อืม
ต้องเอาตีเอาฟองหนึ่ง
เขาต้องเผาเขาต้องเผาประมาณกี่นาทีอาจารย์
เอามันไหม้หน่อย
จนมันไหม้
อืมเอามันไหม้กาบมันไหม้ว่ะ
อ๋อจนเปลือกมันไหม้นะคะ
อืม ไหม้หมกไหม้ดีหมกน้ำมันยัด
อ๋อ
น้ำมันคืนมันจะยัด
ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเขื่อนนะคะ จะพาพิษไปเก็บผักเพื่อทำอ่าแกง
ใส่แกงหน่อ
ใส่แกงหน่อนะคะ หลามหน่อนั่นเองนะคะ เผาหน่อหรือว่าแกงอะไรนะป้าเขื่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ
แกงหน่อเผา
แกงหน่อเผานะคะ อ๋อ เป็นผักชะอมเหรอคะ
อืมถือถือเดี๋ยว
โอ้โหหนาม <laughs> โอ้ยหนามทั้งนั้นเลย โอ้มีแต่ต้นหนามนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ เนี่ยป้าเขื่อน
อืม
มืดๆนะคะ แต่ก็ดีไม่ค่อยร้อนเนาะ อืม โอเคค่ะ ต้องอย่างนี้ค่ะป้าเขื่อน อันนี้ปลูกเองหรือเปล่าคะ
ปลูกเองค่ะ
อันนี้ปลูกเองนะคะ หลังสวนของป้าเขื่อนนั่นเอง มีอะไรบ้างคะนอกจากผักชะอมแล้ว
ผักชะอมเดี๋ยวไปเก็บผักแคหรือผักพูอ่ะชะพูอ่ะ
ชะพูเอาใบชะพูเหรอคะ
ใบผักแคบ้านเราเรียก
อ๋อ ภาษาเมืองเรียกว่าผักแคเหรอคะ
เจ้า
อ๋อ วันนี้กินแต่ผักๆนะคะ เนี่ย
วันนี้กินผัก
อันนี้กินผักไม่มีเนื้อใช่ไหมคะ
ไม่มีเนื้อวันนี้
ไม่มีเนื้อนะคะ
งด
<laughs> งดกินเนื้อไปก่อน อืม สดมาก มดเต็มเลย <laughs>
ปลอดสารพิษ ไปไปเก็บผัก
ปลอดสารพิษนะคะไปไปดูใบชะพูกันต่อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บผักอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ นั่นคือผักอะไรคะเนี่ย
เนี่ย
อ๋อใบชะพู
วันใบชะพู
มันมีแต่พืชพันธุ์ผักผลไม้นะคะ เนี่ย
เราปลูกไว้กินเองไง
ปลูกไว้กินเอง ไม่ต้องไปซื้อนะคะ
ไม่ต้อง
โอ้ขึ้นสวยมาก ขึ้นตามเถียง
ปลูกไว้เป็นปีๆเลยเนี่ย
อ๋อ นี่ปลูกเป็นปีแล้วเหรอครับป้าเขื่อน
มันก็จะขึ้นตลอดไงมันอยู่ใกล้น้ำ
อืม มันอุดมสมบูรณ์มากนะคะ
เดี๋ยวไปเอาดูหน่อ
ค่ะป่ะเราไปดูหน่อกันดีกว่า
เอาหน่อมา
เลื่อนกำลังนำทางไปนะคะ ดูสิหน่อของเรา โอ้ เผาเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยต้องเอาเปลือกออกใช่ไหมคะลุงเลื่อน
อืมไปปอกเปลือก
อ๋อต้องไปปอกเปลือกออก
ปอกเปลือกแล้วก็แกะแกะแล้วก็ตุบตุบตุบ
อื
ผ่าตุบผ่าตุบ
ม โอ้ นี่คือวิธีมันเองนะคะ
นี่ตัวจิ้มขนาดนี้ยังหอมอ่ะฮะ
เจ้าแม่น
หอมอ่ะ
หอมมาก <laughs> หอมไปถึงในจอ อันนี้คือหน่อที่เผาเสร็จแล้วนะคะ แล้วลุงเลื่อนก็จะมาแกะเปลือกมัน หอมมาก กลิ่นเหมือนข้าวหลามเลยค่ะ <laughs> เปรียบเทียบเป็นกลิ่นเหมือนข้าวหลาม นี่แล้วก็มาแกะเปลือกแบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเขาก็เอามาทุบเลยค่ะเจ้าลุงเลื่อน
อืมผ่าผ่าตุบ
อ๋อเราต้องผ่า
อืม
กลางมันแล้วก็ทุบๆนะคะ
ไว้อืม
หอมจริงอะถือว่าหอมมาก น่ากินมากนะคะ ป้าเขินตามเครื่องเสร็จแล้วเหรอคะ
ต้องเอาหน่อใส่ก่อน
อ๋อ
ตัดอันแก่ๆมันทิ้ง
ตัดอันแก่ๆทิ้งเหลือไว้แต่หนุ่มๆใช่ไหมคะ
เหมือนคนอ่ะคนแก่ก็ตัดทิ้งไป
<laughs> คนแก่ก็จะทิ้ง เหลืออันหนุ่มๆไว้แล้วกัน อ๋อแล้วก็พอเราจะทุบนี่เราทุบอย่างไรป้าเขินทุบเอียเลยคะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวจะปาดซอยซอยเป็น
อ๋อ
แผ่นเป็นแผ่นแล้วตุบ
อ๋อ
กินแล้ว
หน่อนี้มันไม่ใช่แค่แกงได้อย่างเดียวนะคะยังเอามาเผาแล้วมาแกงได้อีกต่างหากนะคะเนี่ยยำก็ได้เนาะป้าเขิน
มันจะอร่อยอร่อยกว่า
ต้มยำตัวไรอ่ะ
เราแกงเฉย
อ๋อมันจะอร่อยกว่าเราแกงเฉยๆเพราะมันจะหอมมันก็จะลงเรื่อง
อืม
มันจะหอมมากขึ้นนะคะ
ถ้าเอาแกงดิบแกงมันแบบเผามันจะธรรมดาได้เนี่ยมัน เผาแล้วแกงมันจะหอมมันนั่นหน่อย
อื มอันนี้เป็นแกงของคนเมืองค่ะเจ้า
ครับ
อ๋อให้คนดอยอย่างหนูได้มากินแกงคนเมืองหลายอย่างมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ พี่เอฟซีใช่พี่
ห้องแกงนอเผา
เอฟ ซี บอกว่าต้องให้ลุงเรื่องกับป้าเขื่อนให้อยู่หนูอยู่นานๆ <laughs> อาจจะไม่ต้องกลับแม่ฮ่องสอนแล้ว
คุณด้วยเปิ่นปลาแกงอีกอ่ะ
ต้นบะแกงอีเจ้า
ๆเปิ้นจะเรียกว่าเอาเอามือไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าไปดอยก็ทำ
แกงดิบนะ
อ๋อ
ชดเชย
เฉยๆ <laughs> ได้ค่ะได้เลย เดี๋ยวไปบนดอยหนูต้องแกงดอยให้ป้าเขื่อนกับลุงเลื่อนกินนะคะเนี่ย หอมมากเลย แล้วพอไปทุบนี่ทุบที่ไหนเจ้าลุงเนี่ย
ตุบเขียงนี่
อืม
คุณด้วยเปิ่นตุบกว่า
ทุบเหมือนกันเจ้าแต่ว่าบะเผานะ
ผายแล้วก็ตุบอีนะ
เจ้าแต่บะเผาอย่าเจ้า
อืม
แล้วก็แกง
เนี่ยก็ตุบอย่างเดียวกันเนี่ยกัน
อ๋อ
ผ่าตุบผ่าตุบนะกัน
ค่ะ
เหมือนกระท้อนอ่ะ
เจ้า
อืม
ยิ่งทุบยิ่งหวาน
ยิ่งทุบยิ่งหวานนะถ้าไม่ทุบล่ะคะ
ถ้าไม่ทุบมันทื่อ
มัน <laughs> มันนี่แบบฉันเยอะจังนะคะคุณครูเขื่อนค่ะ
มันไม่นุ่ม
<laughs> มันไม่ทุบ
มันจะแข็งตึกดึก
มันจะแข็งเกิกเด็กค่ะ <laughs> ภาษาเมืองวลคำ <laughs> มันจะแข็งเกิกเด็ก
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวแล้วพอเราปอกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้แม่ซอนนะคะเป็นคนทุบหน่อไม้โชว์แล้วกัน เพราะว่าแม่ซอนเนี่ยเซียนหลายอย่างนะคะ
ถนัดถนัดทุบ
ถนัดทุบค่ะแม่ซอน <laughs> โอเคอีกหางสุดท้ายหรือเปล่าคะ
ผมไม่ดูคลิปของเขาแต่แล้ว เป็นลกกันอยู่ ทำเต็มไปลงเนาะ
อ่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราต้องเอาหนอนนะ มาให้แม่ซอนนะคะ มือวางอันดับหนึ่งทุบนะคะ
ถามเฮ้ย
<laughs> ป้าเคือนช่วยไหมคะ อ๋อทุบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วอันนี้ซอยทำไมคะป้าเคือน
ซอยมันทุบยากนะ
อ๋อ ที่มันทุบยาก
ขนาดนี้ลำดี
อืม
ต้องขนาดพอดีนะถึงจะอร่อย
พอดีคำใช่ไหมคะ อ๋อ เอาด้ามมีดทุบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแม่ซอน
เจ้า
อืมหนูคิดว่าจะเอาแบบสากทุบอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ <laughs> ใช้คำว่าทุบ
ที่ไหนอะ
อืมแปลกดีนะคะเนี่ย
เสียงบ้านด้วยเหรอ
สากมันต้องทุบโคน
สากก็ต้องทุบคนโอ้โหด้ามมีดต้องทุบหน่อใช่ไหมคะ
โนสถานเสียงสถาน
แกงหน่อเสียงสะท้าน ดังไปทั่วหนองน้ำ
นี่อร่อยดีอันนี้
ค่ะอืม
ที่ไหนอ่ะ
มันจะมันจะหอมกลิ่นมันตัวนี้เคยเคยเคยเก่งก่อน
เจ้า เคยเคยเก่งแต่บ่เคยเผาอย่าเจ้า
อ๋อ
มันถ้าจะบ่เหมือนกันเนาะไม่ใช่เนาะ
มันเหมือนกันกินมันจะหอมดี
ค่ะ
ต้องกินอะไรแปลกๆมันถึงจะอร่อย
อ๋ออะไรไม่แปลกไม่อร่อยใช่ไหมคะ <laughs> เออลุงเลือดยืนมองเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีรสชาติ
พูดคำเดียวเลย ให้มันเป็นเรื่องเก่าก่อน
แล้วเออเครื่องที่ป้าเขินต้มไว้นี่มีอะไรบ้างคะที่ป้าเขินต้มไว้อะค่ะ
ยัง
มันซอยสามอะไรไงให้มัน
อ๋อคือต้มน้ำไปก่อนเหรอคะ
รูปธรรมดา
เดี๋ยวจะตำเครื่องใส่
อ๋อเดี๋ยวจะตำเครื่องใส่
ต้องเอาหน่อใส่ให้มันสุกก่อน
อืมคือทุบเสร็จแล้วก็ต้มอีกทีนึง
ตำเลยตำ
ตอนนี้นะคะ น้ำเดือดแล้วแล้วเราก็จะเอาหน่อใส่ลงไปในหม้อเลยใช่ไหมคะป้าเขิน เอาหน่อที่เราทุบเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาเครื่องที่เราตำใช่ไหมคะป้าเขินใส่อ๋อ
ใช่
ใส่ลงไปในหม้อเดียวกันเลยเนาะ
อืมใส่ให้หมดเลย
อยากจะบอกว่าร้อนมากเลยนะคะ อืม
อืม
บอกแล้วนะคะไม่มีใครทำให้หนูเสียน้ำตาได้
มีซากนี่
นอกจากเตาไฟนะคะ อันนี้นะคะคือน้ำพริกของแกงหน่อนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างคะลุงเลื่อน
มีพริกพริกเดือพริกเดือแล้วก็ใส่ หอมกระเทียม
อืม
ใส่เกลือแล้วก็กะปิห้า
กะปิห้านี่คือกะปิแล้วปลาร้าอ๋อค่ะ
อืม ปลาร้าอืม กะปิปลาร้าเออ
ค่ะ พริกนี่ก็แล้วแต่ความเราชอบเผ็ดไม่เผ็ดใช่ไหมคะลุงเลื่อน
อืม อยู่ที่เราเผ็ดนะชอบเผ็ดเผ็ด
หอมหอมพริกมากนะ
ถ้ามาเผ็ดก็ใส่นักหน่อย
เจ้าถ้ามันเผ็ดก็ใส่นะ
แล้วห้ามจะตำละ
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะสักแป๊บแล้วก็เอาเครื่องใส่ลงไปได้เลยใช่ไหมคะคุณด้วย
แค่ไหนกะ
ดัวใส่
ออกมาเด็ดผัก เตรียมผักจะเอาใส่ละ
ให้ป้าเขื่อนตักนะคะ
ตักหมู ลงกับตั้งหน้า
อุ๊ยแสงตรงนี้สวยมาก
ตักตัวโกตัว
แกนมันน้อยเหรอ
ใจปากมันก่อนมันหนี
หอมไหมคะป้าเขื่อน
หอม
หอมมากเพราะว่าหน่อมันเผาด้วยนะคะมันก็เลย
อืมหอมน่ากิน
อันนี้นะคะคือแกงหน่อเผาที่เสร็จแล้วก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะจริงๆอ่ะพี่คิดว่าจะได้เผาในกระบอกไม้ไผ่นะคะเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรนะคะก็เอามาแกงในหม้อแล้วกันไม่ได้หลามในกระบอกไม้ไผ่ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็ยังคงความเป็นหน่อเผาแล้วก็หอมมากนะคะ โอ้ยหอมมากเลยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะตั้งวงกันตรงนี้ก็แม่ซอนตำส้มตำไว้ให้พี่ด้วยนะคะตำถาดนะใหญ่มากถาดใหญ่มากเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการชิมนั่นเอง <laughs> แม่ซอนเตรียมท่ารอแล้ว <laughs> อ่ะให้แม่ซอนชิมค่ะแล้วก็บอกหนูหน่อยว่าเป็นยังไง อืม เยี่ยมนะคะ
เยี่ยม
บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้เลย <laughs> อ่ะค่ะป้าเขื่อนชิมค่ะป้าเขื่อนก็จับถ้วยนานแล้วค่ะร้อนมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
ล้ำเจ้า
นี่
อร่อยอย่าบอกใครเชียว
ลำจ้ะ แหมไม่ต้องบอกใครนะคะเราหนีมากินในสวนเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะตามมา
อืมใช่ค่ะ อืม อร่อยมากหอมหอมหน่อเผามากนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือตำถาดของเรานั่นเองอะชิมไหมคะป้าเขื่อน
หอม
แม่ซอนเป็นคนตำนะคะวันนี้ เพราะว่าแม่ซอนเนี่ยเปิดร้านส้มตำอยู่แล้วนะคะพี่ก็เลยไว้วางใจว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็อร่อยจริงๆ
อร่อย
อืม
หิวข้าวเลย
หิวข้าวเลยนะคะ อร่อยมาก โอเคค่ะวันนี้พี่ก็จะขอตัวปิดคลิปไปก่อนนะคะเพราะว่าแกงหน่อของเราก็สุกแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันตรงนี้นะคะตั้งวงกินข้าวกันตรงนี้ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจลูกพีช Channel ด้วยวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะ
จ้า บาย